เอาละสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับที่เห็นผมอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะไปที่เกาะมิสติกปาร์คนั่นเองนะครับก็คือที่นี่มีไม้ stick ไหมใช่ครับ <laughs> โอเคนะครับก็เนื่องจาก part ที่แล้วคือผมไปเกาะนี้แล้วแบบ monster มันเยอะนะครับก็เลยอ่าไอเตรียมไอ ปืนลูกโป่งมาเยอะเลยครับนี่แล้วก็ไอปืนที่เพิ่งได้มาก็คือไม่ได้เอามาใช้นะเพราะกระสุนมันไม่ไม่มีเยอะก็เลยแบบเออ save ไว้แล้วกันแล้วก็ก่อนไปครับไปขอฮิวก่อนแล้วกัน <laughs> เออระหว่างทางที่มายังเกาะนี้พวก monster มันเกิดตลอดนะเนี่ยเออคือแบบเรากลับแล้วก็มาปุ๊บ เกิดปั๊บมา จากไงวะเออโอเคเอาง่ายคือสมมติว่าเรามาเกาะนี้ใหม่คือ monster มันจะเกิดใหม่นั่นเองนะครับ มานั้นแล้วก็ เอ่อใช้โอ้โหเดี๋ยวไอ้ stone ตัวนี้คือผมใช้ได้แค่สองครั้งเองครับโอเคเราจะมายึดเกาะนี้กันนะครับก็เอ่อ มี stick ไหมนั่นเองนะครับใช่ <laughs> ขอว่าอะไรเนี่ย คือไอ้ตรงนี้คือผมจะพยายาม save เลือดแล้วกันเพราะว่า ไอ้ของฮิวอะตอนนี้มีเหลือแค่เดียวนะครับใช่ก็คือแบบ ใช้ปืนละกันเออนั่นเองนะครับ monster ตัวใหญ่มันตบแรงครับก็คือแบบ ขอเอ้ยเดี๋ยวอยู่ในรถมีของวิยังไม่ทุบแล้วมาเมื่อ แล้วก็เออเราได้เมล็ดด้วยครับ อ่าเมล็ดกระหล่ำ ปีกับแครอทน้องเมื่อกี้นะครับ ใช่เราจะไปปลูกเพราะว่าที่บ้านรู้สึกจะมีแปลงปลูกผักแล้วครับให้พวกเด็กกินอ่ะเออใช่ครับ เดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ก่อน โอ้โหยี่สิบสี่อัน เคมันเยอะไปไหน รู้สึกว่าในบ้านจะฟานมาแต่ข้างบนยังขึ้นไปไม่ได้อะ อาจจะมีที่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ กลัวตกชิบหายเลย ตกลงข้างล่างนะโอเค ไม่ขึ้นก็ได้เอ่อมันน่าจะมี แบบขึ้นอยู่นะ ใช้ปืนยิงได้ปะโอเคไม่ดีกว่า ถ้าของมันตกมันก็จะตกข้างบนนะครับมันไม่ลงมาข้างล่าง ไม่พวกตัวป่วนครับ โอ้ยยิงไม่โดนเว้ย ไปยิงเลยจ้ะประชิดเลยดีกว่า เฮ้ยเอ้ย นี่ยิงเอาเลยยิงเอาเลย กระสุนมียี่สิบสี่ นี่เดี๋ยวต้อง ไอหมามันป่วนโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดี เฮ้ยเดี๋ยวไอตรงนี้คือเคยเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่หรอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะ เคลียร์ตัวไหนก่อนดิกูจะตายกูจะตาย แดนหลบก่อน เฮ้ยหมาป่าทำไมเยอะจังวะ ไม่รู้จะเคลียร์ตัวไหนก่อนดิ ไอตัวเล็กตามเร็วจังฮะมานี่ โบก็ให้ โบก็ให้ตัวใหญ่เหรอ ไอ้ใหญ่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวกระสุนกูเตรียมมาเยอะไปเนี่ย โอ้โห อืมตีเอาก็ได้เว้ย นี่หนีอ๋อหนีอ๋อ โอเค ไอ้หมาป่าโคตรเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ถึงด้วย นี่โอเคเคลียร์ครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงไอ้นี่มาไอ้ตัวเล็ก ฮันแน่ฮันแน่ไม่โดนหลบหลบหลบได้หลบได้ตีเลย ไอ้ตัวนี้มันอ่าฆ่าไม่ยากนะแต่มันเป็นตัวป่วนเฉยๆนั่นเองครับ damage ก็ถือว่าไม่เยอะ โอเคเคลียร์ใจกลางนี้เสร็จเรียบร้อยครับคือเราจะอยู่ที่นี่ไปเลยเพราะว่าถ้ากลับมาอีกทีนี่น่าจะเป็นเหมือนเดิมเฮ้ยเออ รองเท้า เดี๋ยวนะ ของพวกนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปดู ซื้ออาจจะได้หมวกกับอะไรนี่แหละนะครับเพิ่มเติมเมื่อ part ที่แล้ว เขียนนี้ก่อน โอ้ยี่สิบสองอัน เดินจนขาลากพวกเนี้ย <laughs> เดินทั่วเกาะคือเกาะนี้ใหญ่จริงนะครับเกาะ มี stick ไหมอ่ะเออใช่ครับ ไม่รู้จะมีมอนเพิ่มอีกไหมน่าจะมีแค่ตรงกลางนั้นนะที่เดียวนะครับ อ้าวเจอรถไอ้นี่อีกที่หนึ่ง นี่จะวางกับดักเหรอไม่ได้โดนหรอก อ๋อรถนี่มีอีกที่หนึ่งนะครับไอ้นี่จะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กับดัก อ่าไม่โดนครับ อ่าไอ้นี่เป็นรถเดี๋ยวเดี๋ยว มันส่องถึงไหนได้ ไม่ได้นะส่องนอกเขตคือมันมี วงเวียนอ่าวงแหวนของมันอยู่นะครับ คือมันมีขอบเขตอะ เอาละรู้สึกว่าผมต้องรีบฟาร์มไอ้พวกนี้แล้วแหละเพราะว่าเอ้ยจะเข้าไปทำไมเออ เนี่ยคืออยู่ๆ monster ก็จะบุกนะครับคือผมมีเวลาอยู่ที่นี่แค่สิบนาทีเอง ใช่ครับ ก็ระหว่างนี้เราก็รีบเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้ามาอีกรอบหน้านี่คือแบบกลัวแบบ ไม่ได้มาเคลียร์แบบนี้ไง <laughs> กลัวจะตายก่อนนะฮะเออ ตอนนี้ปืนลูกโป่งมีแค่สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนัดตอนเนี้ย เหลืออีกสิบนาทีครับสิบนาทีน่าจะเออพออยู่นะในการ เคลียร์พวกนี้นะครับแล้วก็ไปฟาร์มบนบ้านใหญ่เออใช่ ตอนนี้เคลียร์นี้ก่อนเฮ้ยเหลือสิบอันไม่เยอะไม่เยอะ โอเคเมื่อกี้รู้สึกว่าเสียงผมจะหายไปประมาณช่วงหนึ่งนะครับ ใช่ <laughs> เออจู่ๆมันก็หายไปนะครับน่าจะไปกดโดน ใช่โอเคก็หลังจากเมื่อกี้ผมก็ได้ไปตามหาไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้เด็กที่มันตายนะครับก็คือมันเข้าสู่สภาวะจำศีลนั่นเองก็คือแบบเขาไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายวันครับ ใช่ก็เลยแบบจำศีลคือผมไปตามหาจากฝั่งนู้นนั่นเองแล้วก็ตอนนี้เลเวลฟาร์มถึงเลเวลสามแล้วครับใช่แล้วก็จะมีของปลดล็อกมาอีกแต่เรายังต้องปลดล็อกเพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น power เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ใช่แต่ตอนนี้คือยังไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมขอโต๊ะ craft ก่อน แต่มันก็ยังทำไม่ได้เหมือนเดิมยัง craft ไม่ได้นะ ก็คือมันยังขาดของอยู่ เนี่ยพวกนี้รู้สึกมันจะต้องใช้พวกของที่เราต้องใช้พวกรถเข็นนะครับที่มันขน supply อยู่อ่ะคือพวกนั้นใช่ครับ คือปลดล็อกไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับรู้สึกจะเป็น ที่ craft ใหม่อะแอดอ่า advance นะครับ ก็คือน่าเป็น craft พวกอาวุธได้อาจจะใช่นะครับ แล้วตอนนี้เราจะปลดล็อกต่อดีกว่าเพราะว่า คือผมรู้แล้วจะทำให้รถพวกนั้นมาที่ได้ไงก็คือไอ้สัญญาณนะครับมันจะมีเสาอยู่ นี่ครับเป็น อ่า waypoint นะครับ waypoint ใช่เป็นเสาที่ว่าน่าจะเป็นขยายจุดสัญญาณของแต่ละ อ่าแต่ละรถแต่ละคันอ่ะใช่ครับให้มันเพิ่มเติม เดี๋ยวลอง craft มาดูแล้วกันเดี๋ยวลองไปใช้ดูครับ มาสองอันก่อน craft ไปอยู่สามอัน มาเดี๋ยวเราจำลองไอ้ต่อไอ้เสานี้กันนะครับเสาสัญญาณ ที่มันใช้เชื่อมต่อไอ้พวกขนส่งเนี้ยไปยัง เอ่อที่แคมป์เรานะครับเพราะว่าคือว่ามันต้องใช้พวกนี้นี่ นี่ไม้นี่มีตั้งสามสิบ สองอัน ใช้ในการทำนู่นทำนี้ได้นะครับ เราจะเล็ง supply ไปคือเราจะลงกลุ่มที่นู่นก่อน อ่าอาณาเขตตัวนี้มันถึง เลยรถฝั่งหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคือมันต้องกดกดใช้หรอ ยังไงเออเดี๋ยวต้องลองใช้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว revive point นี่คือ อันนี้เชื่อมต่ออันนี้ revive point นี่คือ เก็บคืนหรือทำลายวะเนี่ย ขอให้เป็นเก็บคืนแล้วกัน คืนนี้ผมวางเล่นมั่วเลย เออใช่ครับเออเก็บคืน มันอยู่หลังรถประมาณนิดนึงโอเคอ่ะ มานี้ครับ เฮ้ยนี่เออมันเชื่อมต่อถึงอยู่ ไง รถคันนั้นก็พอโอเค ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมต่อยังไง เชื่อมต่อแล้วก็เชื่อมตรงนี้ เอาได้ครับแล้วก็เชื่อมไปฝั่งนู้น เฮ้ยได้อีก โอเคครับเอ่อกระโดดถึงแล้วปะเอ้ยได้อยู่ครับ นี่ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อกันแล้ว หมดสามลำด้วยกัน แล้วก็ไอ้นี้อันสุดท้ายนะครับ คือมันส่องไม่ถึงอะหรือหรือมันอาจจะส่องถึงหรือผม ส่องไม่โดนก็ได้ฮะ ไม่ได้ฮะมันชนเอ้ยเดี๋ยวผมว่านะ ไอ้ต้นไม้นี่เป็นเหตุเหรอ <laughs> ทุบมันทิ้งโอเค ไอ้รถ เอ้าไม่ถึงจริงครับ งั้นก็แสดงว่าเราต้องไปวางไอ้ตรงนั้น มานริมเกาะฝั่งนู้นนะครับ อยู่ประมาณช่วงไหนอะ เอ้า monster จะบุกอีกแล้ว เอ้ยอุ้ยปืนโคตรแรงอะเออโคตรแรงสองนัดร่วงครับบอสใหญ่อะ เอ้ยเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวงั้นไอ้ไอ้นี้เชื่อมต่อแล้วกัน อันนี้ถึงเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้อยู่ครับ นี่แล้วก็คราวนี้เราก็ไม่ต้องแบบ ใช้คีตันเดินไปเดินมาแล้ว เชื่อมต่อไป นี่เรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดสองทีถึง นะฮะแล้วก็จะไปฝั่งนู้นอีกครับ แล้วก็มันจะเหลืออีกเกาะหนึ่ง ผมว่านะอ่า คือผมต้องเชื่อมต่อไปยังเกาะไอ้ที่มันเป็นปั๊มน้ำมันอ่ะแล้วก็ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าจะมีไหมครับรถ supply อาจจะมี ใช่แต่ตอนนี้คือผมต้องเชื่อมไอ้นี้ไปก่อน ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เอ้ยมันไม่ถึงอ่ะมันอยู่ประมาณกลางๆแฮะ คือเราต้องไปวางตรงนี้ประมาณกลางๆโอเคกลางๆกลางๆนี่ก่อน โอเคแล้วก็เอ้ยอย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม มานี่น่าจะได้ครับโอเค เฮ้ยเอ้ยแล้วมันมีไอ้นี่ โอ้แล้วมันมีไอ้นี่ด้วยครับ นี่ไง อ่าแล้วก็ไอ้นี่ถึงเท่าไหร่เอ้ยถึงฝั่งนู้นอยู่ครับโอเค เมื่อกี้รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะถึง โอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้ว monster เกิดตลอด อ้าวถึงครับ โอ้ตรงนั้นเกือบ เกือบใจนี่เลยวะ อืมจะตามไปถึงไหน แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ จุ๊บเอ้ยได้ไป <laughs> เกือบไม่ถึงแล้ว เอาละได้แล้วครับตรงนี้ ก็พุ่งไปอ้าวเดี๋ยวลืมดู ว่าตรงนี้มันถึงตรงไหน อ่าฮะแล้วมึง คือดูไม่ออกด้วย <laughs> มันบัง เดาแล้วกันนะครับ โอ้นี่ไงมันมีขอบเขตบอกอยู่เออ ถ้าเรากดถึงปะ อันนี้ไม่ถึง อ่าโอเคตรงนี้ถึงครับเออมันมีขอบเขตอยู่ทำไมเราไม่ดูขอบเขตมันซะละ โอเค อ่าตรงนู้นข้ามไปฝั่งนู้นได้อยู่ครับ ไปลุยต่อครับเหลือสามอัน โอเคนี่เนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่ออันสุดท้ายแล้ว มา เชื่อมใส่หัวหลัก แล้วก็ใส่ตรงนั้นปั๊บเรียบร้อยครับคราวนี้เราก็เดินทางได้สะดวกสบายแล้ว มาดูว่าของในนี้มันจะมีให้เราเยอะเปล่า ฟับโอ้โหยังโหด ไปดูครับ supply ตอนนี้ มีพวกเออเอ้า จะดูยังไงวะเนี่ย พวกอิฐบล็อกอะ เดี๋ยวนะ มันต้องไปดูในตัวป่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเอ้ยเอ้ยมีของให้อ๋อมีของให้อ๋อ อ่าของขวัญนะครับ ให้อะไรอ๋อหิน หินคริสตัลนะครับโอเค ไอ้พวกนี้ยังไม่ปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนี่ก่อน เอ้ยอีกสองนาทีมอนก็จะบุกอีกแล้วไปดูที่ trader ซิว่ามีของไอ้พวกนั้นให้ป่ะ ไม้ไม้หกสิบไอ้พวกนี้ยังไม่มาเลยนะครับ พวก stone หรือเนี่ย หรือเราต้องไปทำอะไรก่อนเปล่า เฮ้ยนี่นี่นี่เบรกก่อน นี่ไงครับของกำลังเริ่มขนไปนี่นี่ เห็นแล้วเออมีไม้แล้วก็ผ้าอะไรต่างๆเลยครับ เออมีอิฐบล็อกขนไปแล้วตอนนี้กำลังเริ่มทยอยขนไปนะครับ คือเราเพิ่งเชื่อมต่อเมื่อกี้ไงมันก็เลยเพิ่งขนมาเฮ้ยคราวนี้เราก็เดินทางได้แบบสะดวกสบายแล้วครับ ไปก่อนไหนเราคือเราต้องเอาเอาไอ้เสานี้ไปด้วยครับนี่เพื่อการสไลด์ไปแบบ นิ่มนวลฮะ เอาละคราวนี้เราก็จะมีของไว้สร้างแล้วพับพับ ใช้เวลาเดินทางไม่กี่นาทีนะคือผมมาถึงตรงนี้เลยครับ พับพับเรียบร้อยครับมาทันเวลาพอดี <laughs> เอาละมาลองปืนนี้นี่สิ คือคือผมโคตรชอบไอ้ปืนนี้นะครับ ว่าอีกสักพักเราอาจจะได้ครับเอ่อกระสุนมันได้นะเพราะว่าของเราอาจจะเริ่มมาละ เอ่อตอนนี้มันไม่มีบอกมาเอ้ยมาเลี้ยวครับมอน จะไปตีเตียงเฮ้ยมันทำยากมันทำยากขี้เกียจซ่อมโอ้โหเลเวลห้าด้วย อืม โอ้โหเวลสูงไปละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกับพวกของ ไอ้โต๊ะครับตรู อืม เฮ้ยไอ้บู มาป่าเออโดนไป เดินเจ็บเดินเจ็บ เก็บปืนก่อน นี่อย่าไปตีแทงน้ำ เอ้ยเจ้าจะยิงไม่โดนด้วย หืมถึกใช้ได้ครับโอเค ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ของมาเยอะ คือ bubble shot คือมัน ผมยังไม่มีนี่เลย <laughs> เออยังไม่มีอาวุธมันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไปเดินเก็บหินมาให้เหรอ ใช่เปล่า โอ้เก็บเข้า store ให้ครับนี่ไงเติมไปละ เก็บของครับอ่ะแล้วก็ของเราก็ลำเลียงมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาสร้างไอ้โต๊ะ craft มันดูนะครับ นี่ เฮ้ยขาด scrap scrap ยังไม่มาเลยครับ scrap อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนมันอยู่ที่เกาะไหน ที่เกาะเมื่อกี้ก็น่าจะมีนะ เออใช่ใช่เกาะเมื่อกี้มีครับ แต่มันน่าจะอีกสักพักมากกว่าจะมาถึง เอ้ยนี่ไงนี่ไง มาแล้วหนึ่งอัน เออใช่มาหนึ่งอัน อ้าว scrap metal มาแล้วครับเศษเหล็กเดี๋ยวเราจะมาวางไว้เอ่อฝั่ง ข้างๆตัวครับแล้วกัน ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เออเดี๋ยวข้างล่างก็ปลดล็อกด้วยเลยอันนี้เป็น เตียงอีกเฮ้ยเตียงสองชั้น ถามจริงสองหรือสามชั้นวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวโหดอันนี้เป็นของเล่นอีกแล้วครับ ปลดล็อกมาอีก อันนี้เป็นรั้วรั้วไว้กันที่พวกนั้นนะแบบเข้ามาทำลายของอะ ใช้เอ้ยใช้ไม้เองเราเยอะครับเรามีเยอะนี่ก็ อันนี้เป็นพลังงานครับปลดล็อกไป เอ้าไอ้นี่มันคือต้องใช้พลังงานอีกเหรอ โอ้เดี๋ยวเข้าไปได้ป่ะ อ่าฮ่ามันต้องมีพลังงานนะฮะ อืมพลังงานปลดล็อกเอ้าทำได้พอดีงั้นไว้ใกล้ๆกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวไว้ข้างหลังมือไว้ข้างหลังใช่ใช่ใช่ <laughs> เอาละเราจะมีของใช้เรามาดูกันว่าตัวนี้มันใช้ทำอะไรบ้างผมว่าน่าจะทำอาวุธได้ด้วยนะดูดิ อุปกรณ์ในการทำนะมีเลื่อย มีไขควงค้อนนะครับ มีสว่านเจาะ เออเหมือนเป็นลู่วิ่งนะครับพลังงานอะ แล้วมันเออมันจะทำงานยังไง อ๋อ ให้เรามาวิ่งเอาเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยโคตรชิวอ่ะเอ้ยโอ้ยพวกนี้ก็มาวิ่งได้ด้วย เอามัน เออนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเออมันมาวิ่งให้ด้วย นี่ขี้โคตรโหดเหมือนที่ออกกำลังกายนะครับ <laughs> ครับจริงแล้วพลังงานมันก็ เพิ่มเลย มีตัวอื่นมาวิ่งไหม นั่นเราวิ่งได้ปะ ตัววิ่งก็ได้ครับนี่ไม่ต้องวิ่งก็เดินชิวเลยตอนนี้ เตรียมนะครับ เตรียมแล้วแล้วจะ ใช้งานยังไง มันต้องมีสายหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าต้องมีว่ะ เห็นปะ เอ่ม ไม่แล้วคือจะ อ๋อเขาบอกว่าให้กดไอ้หมวดตรวจสอบนะครับแล้วก็จะมีการ ยังไงอะ Advanced อ๋อนี่นี่นี่เชื่อมต่อครับ โอ้โหลากสายไฟแล้วตอนนี้ มานี่เชื่อมต่อตรงนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ไอ้ ของเล่นตรงนี้ก็ใช้พลังงานเหมือนกันนะ แต่เราต้องไปตามหาไอ้เคเบิลนะครับสายไฟใช้แต่ตัวนี้เลยมีโอเคเดี๋ยวมาดูตัว craft ก่อน craft อะไรได้บ้างตอนนี้ เฮ้ยนี่อ้าว craft bubble shot ได้ แค่เนี้ยแล้วก็ระเบิดเอ้ย มีระเบิดคริสตัลนะครับ นี่เป็นเห็ด เจียหิวว่ะ อ๋อเป็น craft ของที่อยู่ในนี้เฉยๆมี arrow แต่ไม่มีปืนครับ อันนี้ก็จะเป็น ระเบิดโอ้ระเบิดอีกแล้ว มีที่ craft ไอ้ ลูกโป่งด้วยครับเออ นาฬิกา อ๋อไม่มี craft อาวุธเลยนะ ก็โอเคก็ part นี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้กันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ